ฉากสำคัญจะพรรณนาประดาบท เรื่องทั้งหมดไม่ได้มุ่ง อยู่ในความยุ่งเหยิง ทุกวงการด้านประเทือง เรื่องบันเทิงหลงระเริงจนลืมชาติ กลายเป็นทาสอารมณ์ เรามีตึกรามบ้านเรือนนี้และนี้ดูเกลื่อนกลาด แต่ธรรมชาติถูกทำลาย ใต้ทับถม ความเจริญก้าวมาล่าอาณานิคม คนนิยมยอว่าดี และที่เขาเรียกอารยธรรม แล้วเราหารู้ไหมหรือ นี่แหละนี่แหละคือทางเสื่อม เอามือไปเอื้อมคว้าไขว่ ลูกเออใจถลำ จนปุถุชนเรามองข้ามความเป็นธรรม ใจระยำปล้ำสนุก ชอบซุกซน และเด็กฉลาดนำพาชาติง่ายเฉลียว นึกแล้วเสียวสยอง นึกแล้วหงายพองขน มนุษย์เราเกิดมาแล้วล้วนแต่ความสัปดน แต่ละคนมีชีวิต แล้วล้วนที่จะมีวิชา สามารถสร้างความฝันให้เป็นจริงทุกสิ่งสิ้น และสร้างเรือบินสร้างระเบิด มันช่างเลิศนักหนา มันคิดกันมั่วชาติชั่วสิ้น แม้ปริญญารู้วิชาแต่แตกฉานด้านทำลาย อ๋อ เพราะเรารู้มาดี เรียนมาดี โอ้ นะหรือนุ้ย และเพราะเรารู้มาดี เรียนมาดี และรู้วิธีทำลายชาติ และยังสามารถเสริมสร้างไปในทางฉิบหาย เราเรียนมาดีรู้มาดีแล้วมีมากมาย รู้ทำลายประเทศชาติ เพราะคนมันขาดคุณธรรม ดีลูก สุขัง สังฆัสสะ สามัคคี ความสามัคคีจะเป็นบ่อเกิดแห่งความสุขความเจริญในหมู่คณะ เขาบอกแล้วแหละลูกว่า ธัมมจารี สุขัง เสติ ธรรมะย่อมคุ้มครองผู้ประพฤติในของธรรมะ ในวัดของอาตมานั้นมีทั้งถึงเจ้าชายการะเกด และตลอดไปถึงนายหนูนุ้ย นายนวม นายเท่ง ซึ่งมาสำนักเพื่อศึกษาวิชาความรู้ไปประดับเกียรติบารมี เขาบอกแล้วแหละลูกนะ ว่าในน้ำมีปลา ในนามีข้าว ส่วนสะพาวก็มีสตางค์ เดี๋ยวนี้เวลานี้มันใช้ไม่ได้แล้วแหละลูก เขาบอกแล้วว่ายุคนี้สมัยนี้เขาเรียกว่าในน้ำมันมีหญ้า ส่วนในนามันมียาง ในสตางค์ก็มีไม่พอ สานกรอกหม้ออยู่โรงสีนู่นแหละลูก ทีนี้คนเฒ่าคนแก่ก็บอกไว้แล้วว่า อยากอีแลคนหนุ่มคนสาวต้องไปที่กลางทุ่งกลางนา อยากอีแลคนชราต้องไปดูที่เรือนบ้าน ปัจจุบันมันใช้กันไม่ได้แล้วแหละลูก เขาบอกว่ายุคนี้สมัยนี้อยากอีแลคนหนุ่มคนสาวต้องไปดูที่ห้างสรรพสินค้า อยากอีแลคนชราไม่มีปัญญาให้ดู เพราะว่าทุกชีวิตสารพิษมันจึงทำให้เราสั้นลงแล้วแหละลูกนะ รู้ทำลายประเทศชาติเพราะคนเราขาดคุณธรรม ถูกต้องครับเจ้าชาย ก่อนอื่นกระผมการะเกดขอกราบนมัสการท่านอาจารย์ด้วยความเคารพ พระคุณของอาจารย์เป็นผู้ที่วิเศษ และกระผมก็มีความเลื่อมใสต่อท่านอาจารย์เป็นอย่างมาก ถ้าหากอาจารย์ไม่ได้เลี้ยงดู และได้ศึกษาและได้สั่งสอนวิชาความรู้ต่างๆ ป่านนี้คงจะเป็นตายอย่างไรก็ไม่รู้อะ ดีแล้วแหละลูก นั่นคือผู้ที่รู้สึก รู้ถึงความกตัญญูรู้คุณนะ ความกตัญญูรู้คุณนี่เป็นเครื่องหมายของคนดีลูก ประชาชนคนในชาติรู้ทำลายประเทศชาติเพราะคนเราขาดคุณธรรม ถูกต้องแล้วแหละลูก จริงไหมล่ะลูกนายนุ้ย ก่อนอื่นกระผมนายหนูนุ้ยขอกราบนมัสการท่านอาจารย์ด้วยความเคารพแหละ คืออาจารย์นี่เปรียบเสมือนเป็นอาจารย์ คือเหมือนฤๅษี ถึงเป็นฤๅษีก็เหมือนพระสงฆ์ คืออาจารย์นี่ไม่เหมือนพระสงฆ์รูปอื่นแหละ พันพรือลูก อาจารย์นี่เป็นผู้ที่พอกินพออยู่พอประมาณ ไม่ได้มักใฝ่ในลาภผลเหมือนพระบางรูป นี่นายนุ้ยกำลังว่าใครอะลูก ไม่ได้ว่าแค่นี้ แต่มันจำเป็นต้องแหลงอาจารย์ พระบางรูปมักใฝ่ในลาภผล เป็นตุ๊ดก็ยัง เป็นเกย์ก็ยัง แต่อาจารย์เป็นผู้ที่พอรู้พอกินพอประมาณ คือเดินทางสายกลาง ขอกราบนมัสการอาจารย์ด้วยความเลื่อมใสเลยครับ เป็นสุขเป็นสุขเลยนายหนูนุ้ย สาธุครับอาจารย์ เท่ง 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 มาเข้าไปไหว้อาจารย์มั่งไอ้เท่ง เท่ง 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 มาเข้าไปหวัดดีอาจารย์มั่ง เท่ง เท่ง มาเข้าไปไหว้มั่ง ไอ้ไรหน่อย แล้วมาเข้าไปไหว้อาจารย์มั่ง ไหว้ทำไรเบอร์มันกับกูคล้าวๆ กัน อ๋อ ไอ้ไรวะ แล้วไหว้ทำไมไรเบอร์มันกับกูเบอร์คล้าวๆ กันแล้ว ไอ้ไรอะลูกนายหนูนุ้ย คือแหลงกับไอ้เท่ง ไอ้เท่งว่ามันกับมึงอันคล้าวๆ ไอ้ไรวะ อ๋อ ตุย ตุย ลืม อาจารย์เอ้ย ลืม ลืม แม่มันพันพรือล่ะ เนี่ย ปลาอยู่ในโขง เบื่อตายสักตัวมันตายเม็ดนี่ ลืมอาจารย์ ไอ้เท่งกับปะ กับอาจารย์ถึงเราไม่ไหว้ศรัทธาตัวอาจารย์ก็เราไหว้ผ้าเหลืองก็ยังดีเท่ง เราเข้ามาอยู่ในพระพุทธศาสนามาเห็นวัดดอนแค วัดควนนาแค จังหวัดตรังบ้านเรา พระครูประยุทธ์อัครธรรมเจ้าอาวาส ถึงเป็นเจ้าอาวาสเขาดูแลชาวจังหวัดตรัง ได้เลื่อมใสพระพุทธศาสนานักพัฒนาเท่ง ถึงเรามาอยู่กับอาจารย์ไม่ศรัทธาอาจารย์ก็ไหว้ผ้าเหลืองก็ยังดี มึงว่ากูไหว้ผ้าเหลือง เออ แล้วกูว่าไหว้ มึงไหว้ผ้าเหลืองมั่ง ทำไมอะนุ้ย เป็นเรื่องอะไรนักหนา มันจำเป็นต้องแหลงแหละครับเจ้าชาย มันพันพรือแหละถึงไม่ไหว้อาจารย์ก็ศรัทธาผ้าเหลือง เราไหว้ผ้าเหลืองนี่เท่ง เท่ง แล้วไหว้ผ้าเหลืองทำไมไร คันถ้าว่ามึงให้กูไปไหว้พระต่อเช้าไปในเมืองคอนกับกูพอดีไปนี่ ใช่ ไปเที่ยวห้างผ้าโชคดี ห้างผ้าจิมมี่ก็ได้ คันถ้าไม่ไปที่ในคอนก็ไปจังหวัดตรัง ไปในเมืองตรัง แล้วห้างผ้าแกนี่พากูไปไหว้ แล้วกูจะไหว้ไงแม่ตายโหงไปดิ ไม่พักไหว้แกนี่จะมิ้นช่องตดอยู่ อ้าว แล้วมัน ชาติมันอยู่แต่พันนั้นเลย แล้วกลางคืนไม่หลับไม่นอนมันพันพรือ มันเป็นยังไงอะนุ้ย น่วมเท่ง ทำไมถึงไม่หลับไม่นอนอะ เขาให้ศึกษาวิชาความรู้แล้วพันพรือแต่ไม่หลับไม่นอนน่ะลูก โดยเฉพาะไอ้น่วมแล้วพันพรือแต่ไม่หลับไม่นอน ผมเป็นเพลงบอกนี่พ่อหลวง อะ อะไรก็ว่า อะไรนะนุ้ย อะไรมึงว่าน่วมนะ อะไรก็ว่าน่วม ผมเป็นเพลงบอกอาจารย์ เพลงบอก เออ เพลงบอกเมืองคอน โอ้ กูไม่เคยเห็นว่าบ้านน่วมว่าเพลงบอก นี่แหละศิษย์เพลงบอกซอยพี่หลวงเท่ง แล้วกลางคืนไม่หลับไม่นอนพันพรือ กินข้าวเนี่ยพี่หลวง มึงนี่กินข้าว เออ นี่ถ้าปานี้ได้น้ำชุบนี่น่าหรอยนะพี่หลวงนะ <coughs> ไม่รู้แล้วนี่มึง เขาตักให้กินกับบุญลุยแล้วมึงจะกินน้ำชุบไอ้ไรมึงล่ะ ไม่รู้นี่ นี่ถ้าได้ทอดน้ำชุบกินกับข้าวแล้วน่าหรอยพี่หลวง น้ำชุบ น้ำชุบแมงดา แล้วมาจี่เคยปลา แล้วมาทอดน้ำชุบ ข้าวมีเท่าใดก็เกลี้ยง ถ้าได้ลูกเนียงสุกปั๊บกินปุ๊บ ยื่นมือแล้วมาลักเนื้อย่าง เอาแหละ ยื่นมือแล้วมาลักเนื้อย่าง เจ้าร้านตีผางดีว่าเพื่อนลักทุบ เอ้ย หนังนะ มันอยู่ที่มึงทันที เพราะเครื่องส่งอยู่ทางเนี้ย เครื่องรับกัน มันรับทันที มึงเป็นอะไรกันวะ นวมเป็นอะไรอะ ผมเป็นเพลงบอก กูไม่เคยได้ยินบอกนวม บอกนวมแต่เอง อ๋อ ไม่แน่ กันถ้ามึงว่าเป็นต่อเช้า โอ้ ถ้าศิลปินมากันมาก โนรามากันลักขลุย แล้วกูฝากพี่เบนซ์ให้มึงว่าเพลงบอกต่อกันหน้าชอบที่งานคนชาวตรัง ไม่ใช่เขาอ่อนแล้วว่าเพลงบอกเมืองคอนเป็นพันพรือ ไอ้ดีไม่ดี อาจารย์ว่าฟังสุ้มเสียงดีแล้วไม่แน่ ปีหน้ากฐินงานผ้าป่ารับมึงมาตอกแล้วกว่าป้าตังตั้งไหนน้อย อย่าตังชอบๆ เออ จริงอะไร เออ จริงอะไร มึงว่าเป็นเหรอนวม มึงว่าเป็นเหรอนวม อ๋อ นี่แหละหญ้าป่าคอก มันเป็นยังไงอะนวม เป็นเพลงบอก มันต้องมีลูกคู่เลย เดี๋ยวกูว่าให้ฟัง <coughs> ว่าเป็นยังพี่หลวง เอา อย่าให้เสียเวลากัน ถ้ามึงว่าเป็น มึงลองโชว์สำนวนสำเนาเลยดูว่ามึงใช้ได้ไหม เอา โอ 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 ฮะเอ ว่าเอ แล้วว่าเอ โอ โอ กูถีบตายโหงเลย เพลงบอกแม่มึงรับเรียกโอ ไม่รู้แล้ว เขารับเอว่าเอ ต่อยช้าพี่หลวง โอ้ ทำไมดีนี่นาย น่าร้อยได้เอง โอ้ บังคมก้มแล้วมานั่งน้อมเศียร เอว่าเอ มานั่งน้อม โอ้ บังคมก้มแล้วมานั่งน้อมเศียร ต่อยจ้า จ้าเออ และจะยอไหว้เวียนคุณพระพุทธ และจะยอไหว้เวียน จุกกรู อย่าเล่นชิงกูเลย พระธรรมพระสงฆ์บริสุทธิ์นั้นสามองค์คือจุดหมาย คือจุดหมาย พระธรรมพระสงฆ์บริสุทธิ์สามองค์คือจุดหมาย ไอ้นั่นผิด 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 อ่ะ ไหว้ดีจัง แล้วยอไหว้บุญน้องเออคุณอาจารย์ ละทินได้ประทานกับลูกชาย นั่งไหว้ผ้าถุงแม่ยาย ยอไหว้ผ้าถุงเมีย ดับเปรตกันแล้ว ดับเปรตกันแล้ว นั่งไหว้ผ้าถุงแม่ยาย ยอไหว้ผ้าถุง ผมเป็นนักเลงในด้านเพลงบอก โอ้โห สุดยอดเลยเนาะ ผมเป็นนักเลงน้องเอ๋อด้านเพลงบอก อ๋อ บ้านเราจ้ะ ถึงไม่เคยถกก็ต้องถก อะไรในเรื่องนักเลงและเพลงบอก เรื่องถกไม่เคยเสียและนุ้ย ว่าดีจริง นั่นเรื่องนักเลง โอ้ ว้าว เพลงบอกเอาเฉยไปหลวง เจ้าแต่กูนี่ แล้วจะชมบุญกับพี่หลวงนุ้ย <coughs> นั่งยอบุญบ่าวเออพี่หลวงนุ้ย ว่าดีน้องเออ ว่าดี ไม่ใช่ใครคุยต้องใครเชียร์ อะไรไม่ใช่ใครคุย ใช่แล้วใครเชียร์ เรื่องเหล้าเรื่องเบียร์ พนันบอลละแกไม่งอนสักสิ่งอัน เอาไปเลยน้อง 20 ขอบคุณครับพี่หลวง ว่าไปเลยน้อง ว่าไปเลย แกทำมาอาชีพที่สุจริต เอว่าเอ ทำมาอาชีพที่สุจริต ว่าไปเลยน้องเออ ว่าไปเลย ในใจนุ้ยคิดไม่ฉ้อโกงเพื่อนนะ อะไรในใจนุ้ยคิด ใช่แล้วไม่ฉ้อโกง ตื่นตั้งแต่เช้า 9 โมง ยกขโยงเที่ยวถือขัน ใช่ แหม ขึ้นต้นเป็นลำไม้ไผ่ เล่าลงไปเป็นบ้องกัญชาได้พรือเรา แหม เอาใบ 20 กูเปล่าๆ ว่ากูขอทานเนี่ย บาทหลวงนี่ไหนวะ อันแหละเพลงบอก <coughs> เพลงบอก หรอย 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 ได้ อันแหละเพลงบอกนคร ได้ไม่ได้ราควักพี่น้องชาวตรังรับแค่นี้มั้ง อันแหละควักท่านประธานอาจารย์นิกรนะ มีงานรองรัดงานได้ ได้เอาเพลงบอกไปว่ามั้ง หรอย เมืองคอนเราได้เองวันนี้ อาจารย์ครับ ในการมาในคราวนี้ผมจะชวนพี่นุ้ย พี่น่วม พี่เท่งกราบลาท่านอาจารย์นะ อีไปไหนอะลูกเจ้าชาย กราบเท้าลาอาจารย์เดินทางกลับพระมหานครช่องลม เพราะบัดนี้เวลานี้ทราบข่าวว่าเสด็จพ่อเสด็จแม่ได้หมั้นหมายพิธีสู่ขอ นั่นคือเจ้าหญิงวราพิชแห่งเทพลิขิตนครเขา อาตมาทราบดีเลยลูก ทีนี้ในการไปครั้งนี้ลูกจะไปวันไหนแล้วก็เวลาไหน ขอโทษเลยลูก ไปวันนี้ก็เวลานี้ด้วย อาจารย์อยู่ทางนี้ ขอให้อาจารย์มีความสุข สุขภาพแข็งแรงนะครับ ผมมีความสุข มีความสำเร็จ จะต้องกลับมาตอบแทนพระคุณของอาจารย์ ในเมื่อไปในคราวนี้อาตมาก็จะไม่ห้ามไม่ปราม โดยเฉพาะนายหนูนุ้ย นายน่วม นายเท่งก็ขอให้ไป ให้เป็นเพื่อน เขาบอกแล้วว่าอยู่เรือนให้มีไฟ ไปไหนให้มีเพื่อนนะลูกนะ รู้ดินรู้ฟ้า ไอ้คนเราอย่ารู้ใจชาวมนุษย์นะ อย่าไว้ใจทาง อย่าวางใจคนละมันจะจนใจเองนะ อย่าไว้ใจทาง อย่าวางใจคน อย่าจนใจเอง อันแหละลูก ที่สูงอันนอนคว่ำลูก อะไรนะครับอาจารย์ ที่สูงนอนคว่ำ ที่ต่ำมัน นอนหาย ไอ้ส่วนที่ตายอะนอนโลง และที่โกงอะนอนคุก ไอ้ที่ยุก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 อะนอนรีสอร์ทตรังไง อ้อ แล้วนะ ไอ้รวยไรตั้งเป็นโม่นี้ เด็ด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  เครียดแรงไงอาจารย์เนอะ เอาแหละลูก พ่อจะไม่ห้ามไม่ปราม ก็ให้เธอเดินทางด้วยความปลอดภัยนะลูกนะ ช่วยกันเป็นหูเป็นตา ครับ กราบนมัสการลาท่านอาจารย์เดี๋ยวนี้ มานุ้ย มาน่วม มาเท่ง มาตามผมมาทางนี้ ผมลาแล้วครับอาจารย์ ตราบใดไอ้หนูนุ้ยนี่ที่ได้อยู่ก็เพราะอาจารย์ได้ชุบเลี้ยง พอพันพรือๆ นี่ผมก็เป็นคนระเหเร่ร่อนจรจัด ไม่มีหัวนอนปลายตีน ทีนี้ถ้าไม่อาจารย์ดูแลอาจารย์ ผมสองคนไอ้นวมไอ้เท่งก็ไม่รู้ไปอยู่ไหน จะเป็นตายร้ายหรือดีก็ไม่มีใครรู้อาจารย์ นี่ผมเคารพนับถืออาจารย์เหมือนกับพ่อของผมคนหนึ่งครับอาจารย์ พอพันพรือๆ ข้าวแดงแกงร้อนไอ้หนูนุ้ยไม่ลืม มีเวลากลับมาครั้งใดไอ้หนูนุ้ยจะขอกลับมาเนรคุณ เอ้า ไอ้ไรวะ เนรคุณ เขาเรียกว่าตอบแทนคุณ อะไรเหมือนนะ อะไร ว่าตราบใดพี่หนูนุ้ยยังมีใจให้ลม เขาเรียกลมหายใจ อะไร อะไร แล้วผมรับรองว่าอาจารย์ไม่ทุ่มผมพืด อ๋อ ไอ้ไรล่ะ พันพรือ ผมรักนี่ครับอาจารย์ ดูแลเจ้าชายการะเกดกันลูกนะ ไปช่วยเป็นหูเป็นตานะ ให้เป็นรั้วรอบขอบชิด ดูแลเพื่อนดูแลมิตรกัน อย่าไว้ใจศัตรูลูกครับ โบกมือย่อยๆ บอกน้อยจะไปชายแดน จำห่างรักไกลแควน อย่ารอ 2 ปีกลับมา บายบาย บายบาย นวมขวัญว่าละอาจารย์หายเวรนั้น นวมขวัญว่าอาจารย์หายเวร เพราะท่านแสนแสนจะสงสาร ลากุฏิลาโบสถ์ลากุฏิลาส้วม ที่ถ่ายรวมกับอาจารย์จากกันแล้ว และจะมาบ่อยๆ บ่อยๆ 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 โบกมือย่อยๆ มาลาหมอยอาจารย์ ชาติเวรเลย ลูกศิษย์อาจารย์คนๆ ไอ้เท่งกะเหมือนเลย ไอ้ไหรเรา ว่าได้นวมมาว่าได้กูอะ ชาติไม่สั่งสอน เจ๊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  แต่กูตีกับไม้เท้า ตอนตีกับไม้เท้ากูลากไม้โทเลย แล้วก็ฉันตีกับไม้เท้าแต่ลากไม้โท ตอนลากไม้โทผมเลือกลากส้มโอแหละ แต่ลากส้มแป้นแล้วแหละ ไอ้ไรไอ้เท่ง บ้ายอดิ พอพันพรือๆ ไอ้นวมไอ้นุ้ยไอ้เท่งเนี่ยกว่าป้าตามใจอาจารย์อีเชงอีดาพันพรือ ก็เป็นลูกศิษย์ตัวแหละ ตามใจพันพรือ ลงบนเราพันพรือก็ไม่พ้นหมู่เราวันแรก ทีนี้สองคนอาจารย์เออ ไอ้หนุ่ม ไอ้นุ้ย ไอ้หนวม ไอ้เท่ง ตามใจพันพรือก็บอกแล้วว่าต้องไปกัน ไปไหนไปกัน นี่น้องการะเกดไปแล้ว ไอ้เท่งก็ต้องขอลาอาจารย์กัน ดูแลกันลูกเออ ช่วยกันห้าม ช่วยกันปราม กลัวว่ามันนี่มาสร้างความเสียหาย ร้ายมาถึงเจ้าชายแล้วร้ายมาถึงอาจารย์ อาจารย์ไม่ต้องห่วง บอกพันพรือ มันหน้าที่ไอ้นุ้ยไอ้หนวมไอ้เท่งอยู่แล้ว ก่อนอื่นก่อนไกลขอขับกลอนถวายเป็นพุทธบูชาอาจารย์สักทีไว้ ไอ้ไรวะ ผมเป็นหนังอาจารย์ ไอ้ไรก็วะ ผมเป็นนายหนังลุงวะ หนังไรอะ หนังเท่งแหละ โอ้ แล้วแต่แรกแข่งกับหนังนิกร แข่งกับหนังบุญรอบ โอ้ สนามหน้าเมืองคอนแล้ว โอ้ แต่หนังบุญรอบ หนังนิกรนี่ หนังครูแปลกนี่แข่งกับหนังเท่งแล้วรับรองไง มึงหนาผมแพ้รุ่ง โอ้ แต่ปักแรงอะ อันละก่อนอื่นก่อนไกลขอขับกลอนถวายเป็นพุทธบูชาอาจารย์เนอะ ไม่รู้มาตอนลูกไม้ไหนลาวเดียว แต่อาจารย์ฟังก่อนแหละ ของดีแหละ มาจากเมืองคอนเนอะ เอา อาจารย์นี่ฟังแล้วสำนวนสำเนาเลย แลที่ว่างานวัดประจำปี งานวัดปีหน้า ถ้าแลว่านายเท่งแข่งได้แหละ ฉันรับมาเล่นฉลองวัดกันสักที แลเกณฑ์ที่มันอีดังไง แต่ว่าพาไปเลย เอาอาจารย์ ถวายขับกลอนเป็นพุทธบูชาไหว้อาจารย์ เอา ไม่รู้อยู่พันพรือ ฟังแลแล โอ้ ตัดหูเลยนะ หนังเก่าโชว์มันยังไง โอ้ โอ้ แล้วว่าโอ้ แล้วว่าโอ้ โอ้ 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 ไอ้ไรอะ ตดอาจารย์ เอ้า แล้วหนังไรตด กูต่อไอ้นายอำเภอ โอ้ แล้วอาจารย์อยู่คนเดียว เติ้นอย่าเที่ยวเยี่ยวใส่วัด โอ้ เอาแล้วพออ้าปากขึ้นตึง เดี๋ยวเราฟังกลอนก่อนแหละ โอ้ แล้วอาจารย์อยู่คนเดียว อาจารย์เออ เติ้นอย่าเที่ยวเยี่ยวใส่วัด และอย่าเที่ยวปลงอาบัติ ไอ้เรื่องหยิกฉัตรวานมา กูไม่ใช่พระทาราเด้อ แล้วอาจารย์อย่าไปมั่วไอ้พี่น้อง เวลาเขาเอาตังมาทำบุญ แล้วในตู้โมนา อย่าชวนพระเล่นตอกเบ็ด อย่าชวนหยิกเหยียดวานเณร วานเณร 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 เบื่อ เย่ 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 ชาติผีจริงวัดเรา โอ้ แล้วสุภาพกราบลาอาจารย์เอ๋ย สุภาพกราบลาท่านอาจารย์บัดนี้ผันจากวัด ลอดลัดเข้าในไพรพฤกษานี่นะนุ้ยนะ ครับ ยังอาจารย์พักอยู่สู่วัดวาจะค้างคาวัดมุนี พระชีไพร จะค้างคาวัดมุนี แม่พระชีไพร นำโสตประสาทสายตาท่านผู้ชม ที่นี่เรียกกันว่าอาณาจักรโรมคัน ภาพที่ปรากฏต่อสายตาท่านผู้ชมมีนามอยู่แล้วว่าท่านพญาทรนง เมียรักของเรา ได้ตัดช่องน้อยเพียงพอตัว หนีไปสู่ปรโลกทิ้งกับความวิปโยคและลูกน้อย เธอมีนามอยู่แล้วว่าเมรี บัดนี้เมรีเธอย่างเข้าบรรลุนิติภาวะ เมรีเป็นผู้หญิงที่สวยมาก แต่หล่อนอยากได้อะไรมันจะต้องได้ ซึ่งเรื่องนี้ก็สร้างความหนักใจกับพญาทรนงเป็นอย่างมาก วันนี้ท่านพญาทรนงได้เรียกเมรีและพร้อมทหารคนรับใช้ใกล้ชิดนั่นก็คือนายปราบ จะมีเรื่องอะไรที่จะพูดคุย ท่านผู้ชมติดตามชมมาต่อฟังกันต่อเลยครับท่านผู้ชมที่เคารพ ครับผม